สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรายการนะครับ Healthy Tip by Dr. Top ครับ ก็วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับออ่างครับ 3 อที่จะทำให้คุณสุขภาพดีสุดๆนะครับ ก็จะได้จำกันง่ายๆนะฮะมีออ่างอยู่3 ออ่างเนี่ยนะฮะถ้าท่านทำได้ 3 อย่างนี้ผมว่า สุขภาพน่าจะดีมากๆนะฮะแล้วมันก็แบบ happy มากๆด้วยลองมาดูกันครับว่าออ่าง 3 อันนี้มีอะไรบ้างนะครับอแรกครับ อาหารที่ดีนั่นเองครับ อาหารที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ อาหารที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องน้อยนะ บางคนคิดว่ากินน้อยๆแล้วจะสุขภาพดี ผมว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ย ไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่ามากไปแล้วจะดี น้อยไปแล้วจะดี ทางสายกลางดีที่สุดนะครับ แบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะอยู่ที่ทางสายกลาง อย่ากินมากไป อย่ากินน้อยไป กินอิ่มประมาณ 80% นะครับ กินอิ่มประมาณ 80% เพราะว่าท่านกินอิ่ม 80% พอนั่งอีกแป๊บหนึ่งอ่ะท่านจะอิ่ม 100% พอดีนะฮะ มันจะทำให้เรารู้สึกไม่อิ่มจนเกินไป ถ้าท่านทานได้อิ่ม 100% เลยนะ อีกแป๊บเดียวเนี่ยท่านจะแบบท้องคลากอ่ะไม่ไหวแล้วนะครับ อาหารที่ดีเป็นยังไงก็เอาง่ายๆฮะในจานจานหนึ่งนะฮะพูดซ้ำมาไม่รู้กี่รอบแต่ก็จะพูดเหมือนเดิมนะฮะแบ่งเป็น 4 ส่วนนะฮะส่วนหนึ่งเป็นโปรตีนนะฮะส่วนหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตอีก 2 ส่วนเป็นผักแถมผลไม้อีก 1กำปั้นเล็กนะครับนี่คือใน 1 มื้อและวันหนึ่งกิน 3 มื้อ โดยเฉพาะมื้อเช้าขอเน้นๆนะฮะเป็นโปรตีนนะครับและถ้าท่านจะทานคาร์โบไฮเดรตนะฮะก็ให้เน้นมื้อเช้ากับกลางวันเป็นหลัก มื้อเย็นคาร์โบไฮเดรตน้อยๆนะครับจะทำให้ท่านสุขภาพดีมากกว่า ถ้าให้เลือกนะ โปรตีนชนิดดีโอ้เยอะแยะนะครับ ปลาถั่วนะครับ ไก่อกไก่ลอกหนัง เนื้อหมูแดงได้แต่ว่าน้อยหน่อยนะครับ เอาพวกปลาพวกอกไก่พวกถั่วนำนะครับจะดีกว่านะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตแนะนำให้ขัดสีน้อยๆนะครับ ผ่านเขาเรียกว่าผ่านกระบวนการน้อยๆ ธรรมชาติเยอะๆ เข้าสู่ธรรมชาติ เพราะชีวิตเราเป็นธรรมชาติจะได้มีชีวิตที่สดใสแบบธรรมชาติธรรมชาตินะฮะข้าวพวกไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะฮะอย่างนี้ perfect ขนมปังโฮลวีตอย่างนี้ดีอิ่มนานเบาหวานไม่ค่อยพุ่งกระฉูดนะฮะดีมากๆเลยทีเดียวผักนะฮะกินเข้าไปนะครับ ผลไม้อย่าหวานมากนะครับ กินหลากหลายกินหลากหลายชนิดนะครับ คือมีวิจัยเลยว่าในเดือนหนึ่งอ่ะให้ท่านกินผักแบบเขาเรียก 20 สปีชีส์จะยิ่งสุขภาพดีนะฮะคือจะเป็นผักชีผักนู่นผักนี่กินหลาย ๆ อย่างนะครับ จะได้วิตามินหลากหลายก็เช่นกินผักหลาย ๆ สีผัก 5 สีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ออ่างที่ 2 ครับออ่างที่ 2 ก็คืออากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อากาศที่บริสุทธิ์จำเป็นมาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าอากาศที่บริสุทธิ์มักจะอยู่ในที่ที่ เขียวชอุ่ม ในที่ที่โล่งกว้าง มี เขาเรียกว่ามลภาวะต่ำนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ต่างจังหวัดถ้าขั้นใดอยู่ต่างจังหวัดได้อยู่แล้วนะฮะโดยไม่ต้องกระเสือกกระสนทำงานที่กรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแหมไม่ใช่คนกรุงแล้วคนกรุงมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรนักหนาแล้วฮะเนี่ยอยู่ในกรุงเนี่ยโอ้โหฝุ่นควันกระจายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อากาศที่ดีจำเป็นมากๆนะครับการออกไปในที่โล่งกว้างทำให้จิตใจเราผ่องใสปอดเราได้รับอากาศบริสุทธิ์ค่า PM ที่ต่ำนะครับทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้ยากนะครับถ้าเราเจอ PM 2.5 เยอะๆเนี่ยเราจะเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายมีเลือดกำเดาไหลปอดอักเสบเยอะแยะไปหมดนะครับและการออกไปที่โล่งกว้างนะฮะแล้วได้อากาศที่ดีเนี่ยแล้วได้แสงแดดอ่อนๆแสงแดดอ่อนๆนะไม่ใช่แดดแรงๆแดดแรงๆนี่ทั้งหน้าเหี่ยวทั้งฝ้าขึ้นแสงแดดอ่อนๆช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงก่อนเย็นก่อน5 โมงเย็นขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำให้ได้วิตามินดีได้วิตามินดีนะครับดูดซึมแคลเซียมได้ดีใช้แคลเซียมได้ดีกระดูกแข็งแรงกระดูกไม่หักง่ายไม่เป็นกระดูกพรุนนะครับโอเคครับมาต่อกันที่ออ่างอที่3ครับนั่นก็คืออย่าอดนอนครับอย่าอดนอนอันนี้จำเป็นมากๆเลยสำคัญมากๆคือถ้าให้ผมเลือกเรื่องของสุขภาพอันดับหนึ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องของการนอนนั่นเองครับให้เป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันคือ1ใน3ของชีวิตของท่านนะครับควรจะนอนอย่างน้อยวันละ 7-8 ชั่วโมงท่านบอกโอ้เวลาน้อยก็บอกงี้ฮะถ้าท่านเห็นว่าชีวิตสำคัญท่านจะหาเวลาจนได้ <laughs> เชื่อผมดินะครับถ้าชีวิตท่านสำคัญกว่าสิ่งอื่นท่านจะหาเวลาจนได้นะครับ4 ทุ่มถึงตี 2อยากให้นอนได้ช่วงนี้เวลานอนที่เหมาะสมที่ผมแนะนำคือ4 ทุ่มถึง6 โมงเช้านะครับช่วง4 ทุ่มถึงตี 2 โกรทฮอร์โมนจะหลั่งได้ดีนะครับจะทำให้สุขภาพท่านสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับถ้าใครนอนได้น้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงอาจจะนอนได้ 5-6 ชั่วโมงอยากจะให้ napping ก็คือการนอนงีบหลับหลังเที่ยงนะครับสักประมาณ20 นาทีแต่ไม่เกินชั่วโมงนะสัก 20-40 นาทีจะทำให้ร่างกายเนี่ย refresh แล้วก็ทำให้ร่างกายเราสดใสมากกว่าเดิมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย